วิเคราะห์บอลวันพุธที่ 24 สิงหาคม พศ 2565 นะครับ คู่แรกนะครับเราไปเริ่มศึก EFL คาราบาว คัพนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างชานเมียโรเวอร์เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเป็นตันปาร์คนะครับจะเตะกันในเวลา 1:45 นะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านชานเมียโรเวอร์ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ของลีก 2 นะครับ แข่งไปแล้ว 5 นัดชนะไป 1 เสมอไป 1 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 5 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 4 คะแนน ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้ว 3 นัดชนะ 1 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 5 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 5 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับทั้ง 2 ทีมนี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกนะครับที่ทั้ง 2 ทีมได้เจอกัน เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านชานเมียโรเวอร์ ภายใต้การคุมทีมของมิกกี้เมลรอนนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้เจ้าบ้านทานเมียโรเวอร์ก็คาดว่าน่าจะจัดตัวผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสู้กับนิวคาสเซิลอย่างแน่นอนนะครับ โดยที่รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดแบนวันนี้ไม่มีนะครับซึ่งตรงกลางนะครับก็จะมีพอลลูวิสกับคริสมอรี่จะปั้นเกมตรงกลางนะครับแล้วก็คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้เอเลียตเนวิสจะลงเล่นคู่กับเคนเฮมมิงนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับนิวคาสเซิลนะครับภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งนิวคาสเซิลก็จะมีอยู่ 7 รายนะครับก็จะประกอบไปด้วยเฟเดริโกเฟรนเดสแดนเบิร์นแมตต์ทาร์เก็ตจอมาเลวิสจอนโจเชลวี่คาลัมวิสันและก็ไลอันเฟรเซอร์นะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเอ็ดดี้ฮาวนะครับจะ rotation ผู้เล่นชุดใหญ่เลยนะครับคาดว่าวันนี้จะพักผู้เล่นตัวหลักอย่างนิกโป๊ปสเวนบอตมันบูโน่กิมาไลส์โจเอลินตันมิเกลอันเมลอนหรือแม้กระทั่งอลองแซงแม็กซิแมงนะในรายชื่อพวกนี้คาดว่าจะได้พักนะครับโดยที่วันนี้ครับตรงกลางคาดว่าจะใช้ชอนลองสตาฟเจคอบเมอร์ฟี่โดยที่วันนี้ครับขุมกำลังตัวสำรองจะมีชื่อลงเล่นในเกมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยจะประกอบไปด้วยชอนลองสตาฟเจคอบเมอร์ฟี่หรือแม้กระทั่งเอเลียตแอนเดอร์สันดาวรุ่งนะครับคาดว่าจะมีชื่อลงเล่นในเกมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่เรียกได้ว่าผลงานคนละดิวิชั่นเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ผิดฟอร์มกันเป็นอย่างมากนะครับชานเมียโรเวอร์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ทานเมียนะครับแพ้ให้กับนิวพอร์ตไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับผลประกอบการของชานเมียในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาครับชานเมียพาตีบวกอยู่ 3 เกมลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 50% ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกม ในรอบ 5 เกมนี้นะครับนิวคาสเซิลยังไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่นิวคาสเซิลครับเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์3-3 ผลประกอบการของนิวคาสเซิลในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานิวคาสเซิลนะครับพาตีบวกไปที่ 5 เกมรวดเลย เรียกได้ว่าช่วงหลังนี้ก็เป็นนิวคาสเซิลจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมทำเงินเลยก็ว่าได้นะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งควบ2นะครับก็ไม่แปลกนะครับที่ rate ราคาจะเปิดมาค่อนข้างจะแพงเอาเรื่อง เนื่องจากมาตรฐานการเล่นของนิวคาสเซิลในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเอ็ดดี้ฮาวช่วงหลังครับยกระดับนิวคาสเซิลให้มาเป็นทีมที่น่ากลัวอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกๆตำแหน่งนะครับนิวคาสเซิลเหนือกว่าชานเมียโรเวอร์อยู่แล้วนะครับแต่ซึ่งเกมนี้ครับเป็นเกมคาราบาวครับอย่างที่บอกนะครับนิวคาสเซิลจะ rotation ทีมชุดใหญ่เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าชุดสำรองของนิวคาสเซิลยังมีดีกว่าชานเมียด้วยซ้ำนะครับรวมไปถึงช่วงที่ผ่านมานะครับในรอบ 5 เกมนะครับชานเมียโรเวอร์เนี่ยเก็บชัยชนะไปเพียงแค่ 1 นัดเอง ฟอร์มก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นครับจาก rate ที่เปิดมาในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้นิวคาสเซิลจะผ่านรอบนี้ไปได้นะครับโดยที่กำแพงที่ตั้งไว้เนี่ยตั้งถึงลูกครึ่งครบ2นิวคาสเซิลต้องยิง 2 ลูกเพื่อที่จะกินครึ่ง คู่นี้ครับถ้าจะเลือกทีมทำกำไรนะครับเชื่อว่าวันนี้อยู่นิวคาสเซิลเนี่ยยืนพื้นกินครึ่งนะครับแล้วก็ไปรอลุ้นกันว่า ลูกที่3นิวคาสเซิลจะมาเมื่อไหร่ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับเป็นศึก EFL คาราบาวครับอีก1คู่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับบาร์นสลีย์นะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอลแลนด์โรดนะครับจะเตะกันในเวลา 1:45 นะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับที่3ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้ว3นัดชนะ2เสมอ1ยังไม่แพ้ใครยิงได้7เสียไป3ประตูมีอยู่7คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งบาร์ลี่อยู่อันดับที่16ของลีกวันนะครับ แข่งไปแล้ว5นัดเนี่ยชนะ2แล้วก็แพ้ไป3เกมยิงได้5เสียไป6ประตูมีอยู่6คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับ10นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับลีดครับเก็บชัยชนะไปได้7นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นฝั่งบาร์ลี่ครับเก็บชัยชนะไปได้2นัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อปี 2020 นะครับเป็นลีดครับเปิดบ้านเอาชนะบาร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับ ซึ่งสถิติที่น่าสนใจคู่นี้ก็จะเป็นสกอร์สูงต่ำนะครับในรอบ10เกมที่ผ่านมานะครับมีสกอร์สูงเกิดขึ้นที่3เกมนะครับแล้วก็7เกมที่เหลือเป็นสกอร์ต่ำทั้งหมดเลยนะครับโดยที่2เกมหลังสุดเป็นสกอร์ต่ำมาทั้ง2เกมรวดเลยนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเจสซี่มาร์ทนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ 6 รายนะครับก็จะประกอบไปด้วยเลียมคูเปอร์ ลุคไอลิง สจวตดักลาส จูเนียร์ฟิปโป แพทริกแบมฟอร์ด แล้วก็มาคัสโบกัสนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเจสซี่มาร์ทจะส่งผู้เล่นตัวสำรองผสมดาวรุ่งลงมาเล่นในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยที่ในลูกครับคาดว่าจะใช้โจเกลฮาร์ทจะลงเล่นเป็นหน้าเป้าในวันนี้นะครับแล้วก็เพย์เมเกอร์เนี่ยวันนี้ก็คาดว่าจะใช้แซมกรีนวูดจะเล่นเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับบาลี่ภายใต้การคุมทีมของไมเคิลดัฟนะครับสภาพความพร้อมวันนี้ทีมเยือนไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับเรียกได้ว่าบาลี่วันนี้ค่อนข้างจะ full team นะครับซึ่งวันนี้ครับบาลี่นะครับจะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสู้กับลีดในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยที่จะมีเดวันเต้โคกับเจมส์นอร์วูดจะลงเล่นคู่หน้าในวันนี้นะครับโดยที่ตรงกลางนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้จอร์จเบนสันจะลงเล่นคู่กับวิลเลียมเฮนเดอร์มาร์กจะคุมจังหวะในแดนกลางในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่เรียกได้ว่าชื่อชั้นเนี่ยผลงานบนลีกก็แตกต่างกันนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็แตกต่างกันพอสมควรเลยลีดนะครับตอนนี้ทะยานอยู่อันดับที่ 3 ของศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 เสมอ 2 ในรอบ 5 เกมนี้ลีดยังไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกม big surprise เป็นอย่างมากนะครับเป็นเกมที่ลีดเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของลีดในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานะครับลีดพาตีบวกอยู่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% โดยที่ 4 เกมหลังสุดลีดพาทำเงินทั้ง 4 เกมรวดเลยนะครับส่วนฝั่งบาลี่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่บาลี่ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับวีคอมไปด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของวีคอมในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานะครับวีคอมพาตีบวกอยู่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% ซึ่งในราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะครับดูทรงแล้วบางสำนักเนี่ยราคาจะไหลไปที่ลูกครึ่งควบ2คู่นี้ครับไม่เสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงเลยนะลีดชั่วโมงนี้อยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจเป็นอย่างมาก ยิ่งบวกกับเกมล่าสุดที่เอาชนะเชลซีมาได้ 3-0 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกมที่เรียกขวัญและกำลังใจลีดได้เป็นอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้ครับคาดว่าเจสซี่มาร์ชจะ drop ผู้เล่นตัวจริงตัวหลักแล้วก็จะ rotation ส่งผู้เล่นดาวรุ่งแล้วก็ผู้เล่นตัวสำรองลงมาสู้กับบาลี่เนี่ยซึ่งบาลี่นะครับต้องยอมรับว่าช่วงหลังนี้ผลงานแล้วก็คุณภาพทีมเนี่ยตกต่ำเป็นอย่างมากเลยนะครับเชื่อว่าวันนี้ยืนพื้นลีด1ลูกมีอย่างแน่นอนแล้วก็ลีดจะผ่านบาลี่ในเกมวันนี้เนี่ยได้อย่างไม่ยากนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ยุงทองลีดยูไนเต็ดรอลุ้นเม็ดที่2ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับ เราข้ามไปที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างดินาโมซาเกร็บเจอกับโบโดกริมนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามมาร์คซิเมียสเตเดียมนะครับ จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับดินาโมซาเกร็บนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 ของลีกโครเอเชีย แข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 5 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 22 เสียไป 8 ประตู มีอยู่ 16 คะแนนครับ ส่วนฝั่งโบโดกิมนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ของลีกนอร์เวย์นะครับ แข่งไปทั้งหมด 19 นัดเนี่ยชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ไป 3 เกม ยิงได้ 50 เสียไป 22 ประตู มีอยู่ 38 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับ ก็เป็นเกมที่แล้วนะที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันเนี่ย เป็นโบโดกิมครับ เปิดบ้านเอาชนะซาเก็บไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านดินาโมซาเก็บภายใต้การคุมทีมของอันเต้คาซิตนะครับ วันนี้ครับทีมเจ้าบ้านอย่างซาเก็บก็ค่อนข้างจะ full team นะ ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับ โดยที่วันนี้ครับแดนกลางจะมีโจซิฟมิสิตจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยวันนี้ก็จะมีมิสลับออซิตโจซิฟเดอร์มิชแล้วก็มาโกกีล่าจะเป็นตัวทีเด็ดแนวรุกในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับโบโดกิมนะครับภายใต้การคุมทีมของคาเจติลคานุเซน สภาพความพร้อมในวันนี้นะครับโบโดกิมจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายก็จะเป็นซอนเดย์บอสตาร์ดเฟดกับมอร์เทนคอลลัสเซนนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าโบโดกิมจะจัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มลงเล่นวันนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยที่จะมีอูริกซอลเนสกับฮูโกเวลทิเซนจะลงเล่นเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้นะครับโดยที่แนวรุกนะครับจะมีตัวทีเด็ดอย่างอัลมาปีเยกิโน ที่ในช่วงหลังนะครับยิงเกือบทุกนัดเลยนะในรายนี้นะครับก็จะลงเล่นเป็นหน้าเป้าในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ฟอร์มดีมาทั้งคู่เลยนะครับดีโมซาเก็บเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ดีโมซาเก็บเปิดบ้านเอาชนะ ZNK โอซีเยกมาได้ด้วยสกอร์ 5-2 ผลประกอบการของซาเก็บในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาครับซาเก็บพาตีบวกอยู่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% ส่วนฝั่งโบโดกิมฟอร์ม 5 นัดหลังชนะมา 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่โบโดกิมนะครับเสมอกับฮามคัมไปด้วยสกอร์ 2-2 ซึ่งผลประกอบการของโบโดกิมในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาโบโดกิมพาตีบวกอยู่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% เท่ากันนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างดีนาโมซาเก็บต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าผลของเกมที่แล้วเนี่ยเป็นผลที่โบโดกิมเอาชนะซาเก็บไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 เนี่ยเป็นสกอร์ที่ยังไม่ขาดนะครับดังนั้นการเข้ารอบต่อไปของดินาโมซาเก็บเนี่ยก็ยังมีโอกาสอยู่เรียกได้ว่าโอกาสยังเปิดกว้างจริงๆนะครับถ้าดินาโมซาเก็บชนะเกมนี้ 1-0 เนี่ยก็จะเสมอกัน อาจจะต้องต่อเวลาพิเศษหรือว่าดวลจุดโทษ แต่ว่าถ้าดินาโมซาเก็บชนะเกิน 2 ลูกขึ้นไปนะครับเกมวันนี้ซาเก็บจะผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบต่อไปอย่างแน่นอน ดังนั้นจากเรทที่เปิดมานะครับด้วยคุณภาพผู้เล่นเนี่ยเชื่อว่าไม่แตกต่างกันมากนักนะครับบวกกับโบโดกิมนะในช่วงหลังนี้เริ่มแผ่วแล้วนะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดจากเกมล่าสุดที่เสมอกับฮามคามมาด้วยสกอร์ 2-2 เนี่ยโอเคแหละอาจจะเป็นที่โบโดกิมนะครับ drop ผู้เล่นชุดหลักไปบางตัวนะครับเพื่อที่จะลงมาสู้กับดินาโมซาเกร็บในเกมวันนี้ แต่ถึงกระนั้นนะครับด้วยการที่ดินาโมซาเกร็บได้เล่นในบ้านนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งของซาเกร็บเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเกมในลีกนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ซาเกร็บลงเล่นในบ้านไปแล้ว 4 เกมชนะมา 4 เกมรวดเลย เกมในบ้านของซาเกร็บกดไปถึง 16 ลูก เรียกได้ว่าช่วงนี้ฟอร์มในบ้านของซาเกร็บก็ใช้ไล่เอาเรื่องเลยนะครับดังนั้นจากเลยที่เปิดมาเชื่อว่าวันนี้ครับผมอ่านว่าซาเก็บจะสามารถเอาชนะในบ้านได้นะครับยืนพื้นเนี่ย1เม็ดน่าจะมีนะครับดังนั้นครับจากฟอร์มการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งของซาเก็บนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ดินาโมซาเก็บเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก จะเป็นอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่าง PSV Eindhoven เจอกับ Glasgow Rangers นะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามฟิลิปสตาดิโอนนะครับจะเตะกันในเวลา 2:00 ตรงนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับ PSV Eindhoven ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ของลีกฮอลแลนด์นะครับแข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 2 เกมรวด ยิงได้ 9 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนเต็มครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับ Glasgow Rangers ตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ของลีกสกอตแลนด์นะครับแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 10 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 10 คะแนนนะครับ ผลงาน Head to Head นะครับทั้ง 2 ทีมนี้เคยเจอกันอยู่ 3 ครั้งนะครับก็เป็น PSV เอาชนะได้ 1 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้ง ซึ่งในรอบ 3 เกมหลังสุดเป็น Glasgow Rangers ไม่เคยเอาชนะ PSV ได้เลยนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้าน PSV Eindhoven ภายใต้การคุมทีมของลุดฟานนิสเตลรอยนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่าง PSV ก็จะมีชื่อผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆอย่างโอลิเวียบอสคัตยี่มาโลจูเนียโนนี่มาดูเอเก้ยอเบ้แวนเดเซนและก็คาร์ลอสวินิซิอุสนะครับโดยที่วันนี้ครับตัวทีเด็ดของฝั่ง PSV นะก็จะเป็นโคดี้กักโปกับลุคเดยองเนี่ยคาดว่าแนวรุก 2 รายนี้จะลงเล่นในเกมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนฝั่งกลาสโกเรนเจอร์ภายใต้การคุมทีมของโจนี่ฟานบองฮอตนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ ฟานบองฮอตจะไม่สามารถใช้งานเอนามิโอโฟบอสยานิตฮาจีแล้วก็เคมาลูฟนะครับโดยที่ทั้ง3รายนี้มีอาการบาดเจ็บติดค้างอยู่นะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเรนเจอร์จะวางทอมลอเรนจะเล่นเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้นะครับแล้วก็จะปล่อยอันเฟโดโมเรลอสจะลงเล่นเป็นหน้าเป้าในวันนี้นะครับ ซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่าง PSV Eindhoven ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับก็คู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VVIP ประจำนี้นะ คู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับ เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกอีก 1 คู่นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างแทบซอนสปอร์เจอกับ FC โคเปนเฮเกนนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนาม Medical Park Start ยูมูนะครับจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแทบซอนสปอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 ของลีกตุรกีนะครับแข่งไปแล้ว 3 นัดเนี่ยชนะไป 2 แพ้ไป 1 เกม ยิงได้ 5 เสียไป 5 ประตูมีอยู่6คะแนน ส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 ของลีกเดนมาร์กนะครับแข่งไปแล้ว 6 นัดเนี่ยชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับยิงได้ 13 เสียไป 10 ประตู มีอยู่ 9 คะแนนนะครับผลงาน Head to Head นะครับก็เคยเจอกันอยู่ครั้งล่าสุดก็จะเป็นโคเปนเฮเกนนะครับเอาชนะแทบซอนสปอร์ไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแทบซอนสปอร์ภายใต้การคุมทีมของอับดุลลาอัสซี่นะครับสภาพความพร้อมในวันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีฮูเซยินเติร์กแมนเซอร์การอาซันมาเล็กแฮมซิกแล้วก็เอดินวิสกานะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าแทบซอนสปอร์นะครับเตรียมจะส่งอนาตาซิออสบาคาเซตัสกับเอนิสบาร์ดี้จะลงเล่นเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้นะครับส่วนแนวรุกเนี่ยวันนี้ก็จะมีเทเซเก้อันเดสคอนเนลิอุสแล้วก็ชองกูอาซี่ จะเล่นเป็น3แนวรุกในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับ FC โคเปนเฮเกนภายใต้การคุมทีมของเจสทอลูปนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้โคเปนเฮเกนจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 รายก็จะประกอบไปด้วยนิโคลายโบไลเซนเดวิดคอกโชลาวาโมเมดดาลามีออลี่ออสกาสันและก็ลูนี่บาจีนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนนะครับจะใช้3ประสานในแดนหน้าอย่างฮาคอนอาน่าอัลลอสันเปปเบียลแล้วก็วิกเตอร์คาสันจะลงเล่นเป็น3แนวรุกในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ ฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันมากนักนะครับซึ่งแท็บซอนสปอร์เนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่แท็บซอนสปอร์ครับแพ้กับอันนายาสปอร์ไปด้วยสกอร์5-2 ผลประกอบการของฝั่งแท็บซอนสปอร์ในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานะครับแท็บซอนสปอร์ปาตีบวกอยู่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 80% ส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเช่นเดียวกันเลยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่โคเปนเฮเกนครับบุกไปเอาชนะลิงบี้ไม่ได้ด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของโคเปนเฮเกนในรอบ 5 เกมที่ผ่านมานะครับโคเปนเฮเกนพาตีบวกอยู่ 3 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% เท่ากันเลยนะฮะซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านแทบซอนสปอร์ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับก็คู่นี้นะครับเรียกได้ว่าผลสกอร์คู่แรกเนี่ยจบไปที่โคเปนเฮเกนชนะไป2-1 โอกาสการเข้ารอบของคู่นี้นั้นก็ยังเปิดกว้างนะครับเนื่องจาก 2-1 เนี่ยสกอร์ยังไม่ขาดรวมไปถึงเกมนี้ครับแทบซอนสปอร์ได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าวันนี้เจ้าบ้านอย่างแทบซอนสปอร์จะกุมความได้เปรียบค่อนข้างมากทั้งเรื่องของสภาพสนามและเสียงกองเชียร์นะครับต้องยอมรับว่าลีกตุรกีนะเสียงกองเชียร์เนี่ยมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากทั้งในเรื่องบรรยากาศที่แฟนบอลสร้างขึ้นมาข่มขู่ข่มขวัญคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นใครเจอก็อาจจะมีแหย่งๆไปบ้างนะครับรวมถึงการปลุกขวัญกำลังใจกองเชียร์จากลีกตุรกีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งลีกที่กองเชียร์มีผลเป็นอย่างมากนะครับรวมไปถึงช่วงหลังครับเกมเยือนของโคเปนเฮเกนก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักส่วนตัวผมแล้วเกมนี้ครับเชื่อว่าวันนี้แทบซอนสปอร์นะน่าจะเอาชนะโคเปนเฮเกนได้เลยนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แทบซอนสปอร์เฉือนชนะฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับมีคาราบาวคัพ2คู่มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก3คู่นะครับซึ่งทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับทั้ง 5 คู่ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับชานเมียกับนิวคาสเซิลคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่นิวคู่ที่2ครับลีดกับบาลี่คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ลีดคู่ที่3ครับดินาโมซาเก็บกับโบโดกิมคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ซาเก็บคู่ที่4ครับ PSV กับกลาสโกเรนเจอร์คู่นี้เป็นคู่ VIP ประจำวันนี้ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้และคู่ที่5ครับแทบซอนสปอร์กับโคเปนเฮเกนคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่แทบซอนสปอร์ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ